การดูแลสุขภาพจากภายในเนี่ยก็มีหลากหลายวิธีนะครับไม่ใช่เป็นเรื่องของการเสริมวิตามินนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนเราบางครั้งทานอาหารเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะได้สารอาหารเนี่ยครบถ้วนได้หมดตามที่ร่างกายต้องการนะครับหรือว่าสารบางอย่างนะครับเช่นที่มาแรงในช่วงปีสองปีนี้เลยคือเรื่องของโปรแกรม เอ็น เอ ที ซึ่ง เอ็น เอ ที เนี่ยก็ย่อมาจากนิโคตินาไมด์นะครับอะดีนีนไดนิวคลีโอไทด์ครับซึ่งเขาเรียกว่ามันว่าเป็นโคเอนไซม์โคเอนไซม์ก็เหมือนว่าทำงานร่วมกับเอนไซม์ครับในการที่จะซ่อมแซมร่างกายต่างๆครับหลักๆเลยเนี่ยคือ เอ็น เอ ที เขาร่วมกับไมโตคอนเดรียนะที่เรารู้แล้วว่าไมโตคอนเดรียเนี่ยเขาเหมือนกับสร้าง energy ให้ให้กับเซลล์นะครับพอเราอายุเยอะขึ้นไมโตคอนเดรียมันก็จะ active ตัวนี้สร้างน้อยลงเซลล์ก็จะตายไป มีการวิจัยพบว่าคนเราเมื่ออายุ ห้าสิบ ปีครับตัว เอ็น เอ ที level ในร่างกายเรา ลดลงเหลือประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือต่ำกว่านั้นเองนะหมายความว่ายิ่งเราอายุเยอะขึ้นเนี่ย เอ็น เอ ที มันน้อยลงการทำงานของเซลล์เนี่ยก็จะทำงานได้น้อยลงครับเซลล์ก็จะเสื่อมสภาพไปได้เร็วขึ้น ซึ่งมันก็ทำให้แสดงออกอย่างเช่นว่าเราเหนื่อยง่ายนอนไม่หลับนะครับหรือบางคนเมตาบอลิซึมเปลี่ยนเช่นอาจน้ำตาลสูงนะครับเซลล์คือเซลล์เราเนี่ยจะซ่อมเซลล์ได้ยากขึ้นซ่อมได้ไม่ดีขึ้นก็จะเกิดของเสียในร่างกายต่างๆมากขึ้นแต่กลุ่มที่ต้องมีปัญหามากๆคือบางคนที่เขามีปัญหาเฉพาะแล้วก็รู้สึกว่ามันส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันมากเนี่ยที่เราเจอหลักก็เช่นอ่ะกลุ่มคนที่นอนหลับไม่เต็มที่นะคือเดี๋ยวนี้การนอนเนี่ยสำคัญนะคือทุกคนเนี่ยหลับดีไม่เพียงพอนะครับร่างกายก็จะซ่อมตัวเองได้ไม่ดีนะครับความจำก็จะหลงหลงลืมลืมบ้างหรือทำตื่นมาทำงานวันรุ่งขึ้นเนี่ยสมองไม่ปลอดโปร่งนะครับซึ่งไงด้วยวัยที่เพิ่มขึ้นนะครับก็ทำให้ร่างกายเราเนี่ย เหมือนกับว่าสร้างตัว เอ็น เอ ที เนี่ยได้ไม่เพียงพอในการที่เซลล์จะใช้ในการซ่อมเซลล์อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโปรแกรม เอ็น เอ ที เนี่ยสามารถทำเรียกว่าทำได้ทุกเพศทุกวัย เอ็น เอ ที เนี่ยเขาเสริมการทำงานกับไมโตคอนเดรียในเรื่องของการชะลอความเสื่อมของเซลล์นะครับทำให้ เหมือนกับว่าเซลล์เราซ่อมตัวเองดีขึ้นปลายเทโลเมียร์ไม่สั้นลงอย่างเงี้ยครับนั้นผลดีของ เอ็น เอ ที เนี่ยเยอะมากนะมันจะเป็นเรื่องของบอกว่าเรื่องของความจำสุขภาพสมองนะคือนึกง่ายๆคือเหมือนกับว่าอะไรที่ทำให้อวัยวะเราเสื่อมครับพวกเนี้ย เอ็น เอ ที ไปช่วยหมดเลยไม่ใช่นอกไตอย่างเงี้ยครับก็ช่วยเพราะจริงๆคนเราอายุเยอะขึ้นไตมันก็จะเสื่อมปีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีอยู่แล้วนะครับมันก็ไปป้องกันความเสื่อมตรงนี้โรคหัวใจที่หลอดเลือดเสื่อมนะด้วยประโยชน์หลายๆอย่างเนี่ยครับคนไข้เนี่ยก็นิยมมารับบริการด้วย เอ็น เอ ที เนี่ยที่เราให้ด้วย เอ็น เอ ที Frozen เนี่ยเยอะขึ้นนะครับซึ่งเดี๋ยวนี้การเสริมด้วย เอ็น เอ ที เนี่ยมีหลายวิธีนะก็จะมีการเสริม เอ็น เอ ที ในรูปของการกินนะครับโดยจะมีเรื่องของ precursor นะเป็นอาหารเสริมที่เสริมให้ร่างกายเนี่ยสร้าง เอ็น เอ ที ได้เยอะขึ้นนะครับ